อ่า สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับอ่าเป็นการแบบแนะนำพูดคุยเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์เสียงแตกนะครับก้อนนี้นะครับ ยี่ห้อ Rock Service Monster ก็เป็น แบรนด์คนไทยนะครับก็มีมาหลายปีแล้วล่ะ รู้สึกว่าก็จะไม่ผลิตแล้วด้วยเพราะว่า ไม่เห็นนะผมไม่เห็นหน้าหน้าเพจ Rock Service เคลื่อนไหวหรือว่าโพสอะไรมาหลายปีแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเลิกผลิตแล้ว ก็ มา ที่จะมาพูดเนี่ยคือ เป็นก้อนหนึ่งที่ผม เออประทับใจส่วนตัวนะแล้วก็ ค่อนข้างแนะนำ แนะนำให้เออน้องๆ หรือเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยอยากได้ก้อน Hi gain ที่แบบ มันมันคือคือโอเคเราอาจจะเล่นแบบเพลงร็อกเพลงเมทัล ด้วยแล้วก็เล่นเขาเรียกอะไรเล่นเพลงเพลงตลาดเพลงทั่วไปที่แบบ บางทีมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ เล่นเสียงแตกในสไตล์แบบเมทัลเท่าไหร่เออต้องการเล่นให้ได้กว้างๆเนี่ยปรับง่ายๆเอออย่างนี้ว่ะคือ ก้อนเนี้ยผมชอบเลยสองสิ่งที่มีเลยหนึ่ง คือปรับได้กว้างสองปรับง่ายเอออันนี้จริง กล้าพูดได้เลยจากที่ผมเล่นเอฟเฟกต์ในสไตล์แบบ Hi gain มานะ อ่าพวก Hi gain เหมือนพวก Metal Zone พวกอะไรพวกนั้นในฐานะหรือ ดี เทค ที แอล ทู พวกนั้นผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับจริงๆพวกนั้นดีมากแต่ว่าด้วย ย่าน range อี คิว ต่างๆเนี่ยที่แบบเขาทำมาบางทีมันปรับยากนิดนึงบางทีกว่าเราจะจูนอ่ะบางบางอย่างบางรุ่นอย่าง อาร์ ดี Tech ก็จะมี Toggle Switch อีกบางทีที่เราก็หาจูนหาปรับ บางทีกว่าจะหาในจุดที่ลงตัวมันค่อนข้างยาก แต่โอเคส่งเสียงอะไรเขาก็ดีแหละ แต่คือเจ้าตัวเนี้ย คือทำมาเนี่ย คือผมว่าเขาให้เสียงกลางที่ ค่อนข้างค่อนข้างเยอะไม่เยอะจนเกินไปเออให้เสียงกลางมากำลังพอดีแล้วก็ใช้งานได้ สามารถเอามาเนี่ย <coughs> พอเวลาเราปรับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรได้เยอะแยะมันไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ในสไตล์เมทัลแบบ อย่างเดียวนี่หว่า อ่าปุ่มที่เขาให้มานะครับที่พิเศษคือปุ่ม body ครับปุ่มนี้ครับ knob ตัวนี้ knob ตัวขวาบน ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเพิ่มลดเสียงย่านย่านเสียงกลางครับไม่ไม่เชิงว่าเป็นปุ่ม middle ทีเดียวแต่เหมือนเป็นย่านกลางคล้ายๆเหมือนพวก presence presence ในตู้ amp หรือ presence ในเอฟเฟกต์ประมาณนั้นนะครับ ก็ กีตาร์ที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับก็บอกก่อนขออนุญาตไม่ได้ในกล้องมันอาจจะ มาโฟกัสให้ดูกีตาร์ไม่ได้นะครับมันไม่ถนัด ก็เป็น Ranga นะครับเป็น hum คู่ รุ่น อาร์ ที สี่ เป็นปิกอัพเป็น humbucking คู่ผมจะเล่นแค่ปิกอัพสองตัวนะครับตัวบนกับตัวล่าง ในกระบิด amp ที่ใช้เป็น Laney รุ่น Cub สิบสอง อาร์ นะครับเป็น amp หลอด ก็เป็น amp ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เปิด reverb ไว้นิดนึงครับพอให้มันไม่แห้ง เสียง clean ประมาณนี้นะครับตัว bridge นะครับ อ่าตัว neck อ่า ปรับทุกอย่างไว้ตรงกลางหมดนะครับ เรามาฟัง sound กันที่ว่า มันรู้สึกมันแตกต่างกับเอฟเฟกต์สไตล์เมทัลก้อนอื่นยังไง เอาจุดที่เราคุ้นชินกันก่อนกับเอฟเฟกต์ในสไตล์เมทัลคือมันจะให้ gain มาค่อนข้างเยอะ อ่า คือ gain เที่ยงเนี่ยคือเหลือเฟือแล้วครับ เล่นอะไรได้เยอะแยะแล้ว แล้วก็ค่อนข้างติดนิ้วแล้วด้วยแบบยังไม่ต้อง boost นะอ่า แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือมันให้เสียงกลางครับ คือเหมือนว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีย่านเสียงกลางที่แบบฟังแล้วมันสนอ มันไม่ได้มีมาแต่เบสกับย่านแหลมที่แบบเฮ้ยเราฟังแล้วดูมันเฮ้ยมัน squeamish จังเลยแล้วปรับปรับยากกว่าจะจูนได้อย่างเงี้ย เออ แต่อันเนี้ยคือมันให้มาแบบอ่ะปุ่มปรับเนี่ยอ่ะตัดตัดปุ่ม volume ออกไปเนี่ยปุ่มปรับสามปุ่มเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับเข้ากันได้แบบไม่ยากอ่ะ ถ้าอยาก เล่นในสไตล์เมทัลอ่ะแน่นอนบางทีเราจะเพิ่มโทนหน่อยให้มันฟังดูแหลม คือเพิ่มโทนเนี่ยต้องบอกว่ามันมันไม่ได้อะไรนะ มันไม่ได้ว่าเบสลดนะครับ เบสเนี่ย ถ้าจะเพิ่มเบสเนี่ย gain เนี่ยมีผล เออเจ้าตัวเนี้ยคือเพิ่ม gain เนี่ยรู้สึกว่าเบสก็จะอึกขึ้นด้วย ก็แปลกดี แล้วเราก็ใช้วิธีการลด body เอา อาจจะลดสุดไปเลยก็ได้ อ่า อ่าลองฟังดูนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น sound ในสไตล์เมทัลที่ เราคุ้นกันอาจจะเล่นเหมือนพวก riff กีตง riff กีตาร์อะไรเงี้ยขออนุญาตไม่ได้เล่นให้ฟังนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดแนวนั้น อ่าหรือเพิ่ม gain อ่ะก็ได้ อยากให้แบบเป็นเป็น high gain ไปเลย เพิ่ม gain หน่อย มันก็จะได้เพิ่มเบสมาด้วย เห็นไหม แน่นอนครับมันเป็น sound ในสไตล์เมทัลที่เราคุ้นกัน แต่ทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าเออมันพอมันมีปุ่ม body เนี่ย อ่า ขออนุญาตปรับไปตรงกลางนะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราปรับอะไรได้มากขึ้นมันมีเสียงกลางเพิ่มมามันทำให้เล่นเพลงแบบเพลงตลาดสมัยใหม่เพลงที่แบบเออไม่ได้เป็น high gain แล้วรู้สึกว่ามัน squeamish เท่าไหร่เออมีเสียงกลางที่ ค่อนข้างเยอะอ่ะเล่นเสียงกลางเยอะหน่อยอ่ะเพลง pop rock สมัยใหม่อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ gain อาจจะ เยอะหรือน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่การใช้งานอ่ะเดี๋ยวผมลองลดโทนดูนะครับเพิ่ม body ใช้ร่วมกันนะครับสองปุ่มนี้อ่ะปรับร่วมกันอ่ะเอา gain ไว้นี้ก่อน เห็นไหม เห็นไหมฟังแล้วรู้สึกมีความแตกต่างละรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์ของ sound มันต่างกับเมื่อกี้ละที่จะเป็น metal มันปรับอะไรได้เยอะแยะครับตัวตัวเนี้ยอืมอ่าลองปรับไปเรื่อยครับอ่ะคราวนี้ลองปรับอ่ะ เพิ่มโทนแต่ว่า body ไว้ บ่ายเหมือนเดิม อ่ะ สังเกตนะครับ sound ประมาณนี้อันนี้ที่ที่หู ขณะที่หูผมผมฟังขนาดนี้นะผมไม่แน่ใจว่าในในคลิปที่เป็นไงเพราะว่าบางทีอัดวิดีโอมันก็ อาจจะซาวก็คือคลาดเคลื่อนไปบ้าง ผมฟังว่าเอ้ยมันได้ความเป็น plexi เหมือนเอ็นไปทาง Marshall นิดๆรู้สึกว่าเออพอเราปรับเนี่ย ปรับแบบนี้เออเฮ้ยมันได้กลิ่น Marshall ขึ้นมาเหมือนเอฟเฟกต์ก้อนเนี้ยมันไม่ได้ว่าทำมาเป็นในสไตล์เหมือนพวก ยังไงอะไม่ได้ทำมาเป็นแบบ metal ที่แบบโอ้โหดิบเถื่อน dark จ๋าแบบก้อน metal หลายยี่ห้อหรือหลายรุ่นที่เราเห็นที่แบบเออมันโดยเฉพาะเลยรู้สึกว่ามันยังให้ character ที่เสียงกลางเยอะแล้วก็ พอปรับ เนี่ยสองปุ่มเนี้ยผสมกันเนี่ย รู้สึกว่าเออใช้งานร่วมกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ได้ sound ที่หลากหลายแล้วก็เออมีเอ็นมาทาง Marshall เอ็นมาทาง Plexi ได้เออ รู้สึกว่าเออมันเล่นอะไรได้เยอะเออต้องบอกงี้ดีกว่าอ่ะอาจจะลด gain ลงอ่ะ อ่ะ เอ้ยอันนี้เดี๋ยวลดโทนอ่ะถ้าจะเป็นเหมือนพวกสไตล์เหมือนพวก crunch crunch ไหนโทน crunch tone ไหนอ่ะ เนี่ยครับคือมันปรับได้เรามันไม่ใช่เอฟเฟกต์ ในสไตล์ metal ที่แบบโอ้โหปรับ ไปทางแบบกว้างๆอะไรไม่ได้เลยอืม ก็ประมาณนี้ครับก็เอาคร่าวๆก่อนก็เป็นก้อนหนึ่งที่น่าสนใจนะ ตอนนี้อย่างที่บอกก็คือของมือหนึ่งไม่มีแล้วก็หาก็หามือสองเอาผมก็ได้มามือสองนะครับก้อนนี้ก้อนนี้จริงๆเนี่ยผมเคยมีมาแล้วรอบหนึ่งแล้วผมก็ขายไปตอนนั้นเหมือนจะบ้าไปเล่น multi พักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันมันไม่ตอบโจทย์เราก็กลับมาเล่นก้อนเหมือนเดิม แล้วก็ช่วงนี้ก็คือถ้าพูดตรงคือเงินไม่ค่อยมีแล้วก็อยากได้ก้อนที่แบบ เฮ้ยมันเล่นเลยได้เยอะหน่อยเออก็ตัวตัวผมเองก็เป็นคนที่แบบก็ฟังเพลงล็อกคือยังติด sound ในทาง metal high gain อยู่เงี้ยแต่ว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแตกต่าง อยากได้ high gain แต่ว่ามีความเพราะอ่านึกออกไหมเออ ไม่ใช่ว่า high gain อย่างเดียว metal เดียวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรปรับอะไรไม่ได้เลยเออเราอยากจะ metal ดิบๆมันก็ทำได้อยากให้มันฟังดูสนอสนอมันก็ทำได้ก้อนเนี้ยเออเราเราจำได้เราเคยซื้อมามันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ ก็เป็นก้อนที่ผมซื้อมาไว้รอบเป็นรอบที่สองแล้ว ก็เป็นก้อนที่ดีครับก็ แล้วก็เหมาะกับ น้องๆรุ่นใหม่ที่แบบเออบางทีหาเอฟเฟกต์ใช้งานกว้างๆแบบกว้างๆเลยนะ กว้างแบบ <coughs> ไปเมทัลได้เลยก้อนเนี้ย ก็คือปรับได้แบบไม่มีจมแน่นอนครับ เสียงไม่บี้ อันเนี้ยสิ่งที่ผมชอบเลย แล้วก็ใช้สามารถใช้งานร่วมกับเนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนพวก overdrive boost ได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับ overdrive ให้มัน boost ดู อ่ะใช้สมมติผมใช้งานประมาณนี้อ่ะ อ่า boost ด้วยโจโย overdrive นะครับ อ่านอกจากได้สิได้ gain ที่เพิ่มขึ้นมา มีความเหนียวมือแล้วก็รู้สึกว่าได้เสียงเสียงกลาง อ่า ที่โดดขึ้นมา เนี่ยครับ คือสามารถใช้งานร่วมกับ overdrive อะไรได้แบบได้อย่างดีเลย ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มือสองในตลาดก็ เจอบ้างครับ ก็สามเดือนจะเจอสักทีหนึ่งอันนี้พูดตรงๆเลย เนื่องด้วยตอนนี้คือเขาน่าจะหยุดการผลิตไปแล้ว สำหรับทางค่าย Rock Service นะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ค่ายคนไทยที่แบบเออมันไม่ใช่เอฟเฟกต์แบบต่างชาติที่แบบเฮ้ยตีตลาดหรือแบบมีการหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างเยอะอ่าอาจจะแบบ ทำมาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือพอเป็นพอบอกเอฟเฟกต์ในสไตล์เมทัลปุ๊บคนเห็นเนี่ยบางคนยี้ละเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับยาก sound มันไปเฉพาะทาง บางทีเฮ้ยกูจะเอามาเล่นเพลงตลาดเพลงอะไรเงี้ยเล่นไม่ค่อยได้ เจ้าตัวเนี้ยเล่นได้แล้วก็ทำได้ดีเลยครับ ก็ฝากไว้ครับ <coughs> ก็ใครสนใจก็ลองหามือสองมาใช้งานดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ